กลิ่นวานิลาช่วยให้หลับฝันเด่นชัด เคยคิดไหมว่ากลิ่นวานิลาสามารถช่วยเปลี่ยนฝันให้เด่นชัดยิ่งขึ้น จากการศึกษามากมาย พบว่ากลิ่นวานิลามีผลกระทบต่อระบบประสาทที่จะช่วยเสริมสร้างประสบการณ์ในการฝัน ข้อมูลวิจัยพบว่ากลิ่นวานิลาไม่เพียงทำให้รู้สึกผ่อนคลาย แต่ยังทำให้ฝันดูมีชีวิตชีวาขึ้นกว่าเดิม การรับกลิ่นวานิลาในระหว่างการนอนหลับ อาจกระตุ้นสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับการจดจำและการสร้างภาพทำให้ฝันดูสมจริงขึ้น ข้อมูลจากการศึกษาในปี 2014 ชี้ให้เห็นว่า 65%ของผู้เข้าร่วมรายงานว่าฝันเด่นชัดขึ้นเมื่อมีกลิ่นวานิลาในห้องนอน การที่เราฝันเด่นชัดขึ้น อาจเกี่ยวพันกับประสบการณ์ที่ทรงพลัง อย่างเช่น ความทรงจำเดิมที่กลับมาอีกครั้ง วิธีการง่ายๆ คือ การใช้เทียนหอม หรือดอกไม้เทียมที่มีกลิ่นวานิลาไว้ในห้องนอนของคุณ แล้วลองสังเกตว่าฝันของคุณเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง ถ้าอยากรู้วิธีการปรับปรุงการนอนที่มากขึ้น กดติดตามเพื่อรับฟังเนื้อหาเกี่ยวกับการนอนได้ทุกวันนะครับ